เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
นะครับอาจารย์เดี๋ยวผมเปิดหัวเข้ารายการเลยนะครับอาจารย์ครับ
อ่าได้เลยครับพร้อมนะครับ
สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในวันนี้ ช่วงที่สองของวันนี้แน่นอนครับเราต้องไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุล นักวิชาการอิสระประเด็นที่อาจารย์ให้ไว้วันนี้น่าสนใจมากท่ามกลางสถานการณ์การเมืองแล้วก็ข่าวต่างๆเนี่ย ก็มีการประเมินสถานการณ์การทำงานของรัฐบาลว่าจะอยู่ครบเทอมไม่ครบเทอมบางกลุ่มก็บอกว่าอยู่ครบ นะครับอยู่ครบแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรบางกลุ่มก็บอกมั่นใจแน่หรือแต่ประเด็นที่อาจารย์ให้ไว้วันนี้เนี่ย ผ่ากลางกล้องของเหตุและผลของแต่ละฝ่ายที่มองเลย นั่นก็คือรัฐบาลอยู่ครบเทอมแน่ ถ้าคนในชาติมอบความไว้วางใจให้ทำงาน ประเด็นนี้มีนัยยะมีความหมายเราไปฟังมุมมองของท่านอาจารย์กันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ประเด็นน่าสนใจมากเลยฮะอาจารย์ รัฐบาลอยู่ครบเทอมแน่ถ้าคนในชาติมอบความไว้วางใจให้ทำงาน มันจะไปกันยังไงดีครับอาจารย์เรื่องนี้
ครับ อ่า ก็ ก็พูดโดยหลัก หลักการแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ทุกรัฐบาลไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถ้า ทำงานแล้วก็ได้รับความไว้วางใจ จากประชาชนมีผลงาน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ซึ่ง ถ้าพูดถึงว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับของประเทศไทยเนี่ย ของเรา ในอดีต แม้จะมีการทุจริตคอร์รัปชันมีการคดโกงสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอะไรต่างๆนั้น ที่ผ่านๆมาก็อยู่ได้นะครับเพราะว่า ในลักษณะที่ว่า ประชาชนเองเขาก็ ไม่มีพลัง
ครับ
ก็จะทำยังไงก็ทำไป แต่ในอดีตถ้าพูดถึงว่าวงจรอุบาทเนี่ยที่เวลาพูดถึงก็หมายถึงว่าการทำรัฐประหาร ของ กองทัพนะฮะ
ครับ
และในอดีตเวลาทำรัฐประหารนั้นก็ไม่ได้มีพลังของประชาชนเข้าไปเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับไม่ได้ไปขับเคลื่อนอะไรสักเท่าไหร่
ฮะ
ก็มีแต่บ่นกันไปแล้วก็มีความรู้สึกว่า ท้อแท้ห่อเหี่ยวนะฮะ แล้วก็คนที่ตัดสินใจแทนประชาชนก็คือ กองทัพ นะฮะ
ครับ
และการเปลี่ยนแปลงในยุคหลังเนี่ยเนื่องจากการตื่นตัวของประชาชน มีมากขึ้น เนื่องจาก สื่อมวลชน ก็มีการรายงานข่าวสารที่มากขึ้น แล้วก็ประกอบกับ ช่วงหลังถ้าเราพูดถึงประเทศไทยในของเราในช่วง ต สองถึงสามทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ความตื่นตัวจะสูงมากตั้งแต่ที่มีรัฐธรรมนูญ ฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในฉบับนั้นเองเนี่ย สื่อ ก็เป็นสมบัติของสาธารณะนะฮะ
ฮะ
ฉะนั้นเองเนี่ยก็มีเรื่องของ โทรทัศน์ซึ่งตอนนั้นก่อนหน้านั้นก็มีอยู่แล้วล่ะเคเบิลทีวีอะไรต่างๆตอนหลังก็มีโทรทัศน์ ดาวเทียมมีจานอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแถมก็มีวิทยุชุมชนด้วยนะครับ
ฮะ
วิทยุชุมชนเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ ทำประโยชน์ให้ความรู้เชิงการศึกษา ให้พัฒนา สติปัญญาจุดประกายความคิดต่างๆแต่ตอนหลังมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันกลายเป็นว่า เป็นเครื่องมือของพรรคการเมือง
ครับ
ของนักเคลื่อนไหวการเมืองต่างๆมันก็เลยทำให้สังคมไทย
ฮะ
ก็เป็นไปอย่างที่ ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
อืม
แต่จะระดมปลุกระดมจะอะไรก็แล้วแต่นัดชุมนุม มันก็สร้างกันผ่านช่องทางนี้กัน นะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตาม ในช่วงสักสิบปีหลังที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์ มีบทบาทมากขึ้นนะฮะ
ฮะ ครับ
เมื่อก่อนนั้นมันมีแค่โทรศัพท์มือถือนะฮะจำได้ใช่ไหมฮะสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ฮะ
ม็อบมือถือใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ม็อบมือถือแล้วมันเป็น ม็อบของโซเชียลมีเดีย
ครับ
มีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็น Facebook เป็น Instagram เป็น อะไร YouTube อะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับมันเข้าถึงได้แทบทุกช่องทาง
ครับ
ถ้ากรณีณปัจจุบัน นะครับพูดถึงว่า เนี่ยเอาของเฉพาะหน้าที่ก็มีการสองสามวันนี้ก็มีการพูดคุยกันใช่ไหมครับว่า ฝ่ายรัฐบาลเขาก็บอกว่า เขาอยู่ครบวาระ
ครับ
เขาประเมินตนเองเขาบอก
อืม
มันไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรหรือไม่มีอะไรที่เขาจะซวนเซหรือมีปัญหา แต่ถ้าเป็น ไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
จะเป็นนักการเมืองเป็นพ่อค้าเป็นประชาชนเขาก็เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ฮะ
เพราะว่ามันมีประเด็นอะไรใหญ่ๆเยอะแยะที่ทำให้ คนในชาติก็เกิดความหวั่นไหว แล้วก็คลางแคลงใจ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ที่เป็นกันอยู่ณขณะนี้
อืม
ซึ่งมันหมายถึงอธิปไตยของชาติ
ครับ
แล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อ ผลประโยชน์ ซึ่งเป็น มรดก ทางทรัพยากรธรรมชาติทั้งทางบกทางทะเล ถ้ามันมีปัญหาอาณาเขตทางบก มันก็ทรัพยากร ใต้ดิน แต่ถ้ามันเป็นมีปัญหาในเชิง อาณาเขตทางทะเลมันก็หมายถึงว่า
ครับ
ทรัพย์สมบัติใต้ทะเลไม่ใช่ว่าอยู่ในน้ำนะอยู่ใต้ดินอีกต่างหากไม่ว่าจะเป็นพลังงาน
ครับ
เป็นแร่ธาตุเป็นอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นเรื่องนี้ค่อนข้างใหญ่และมันสืบเนื่องมาตั้งแต่ เมื่อ พรรคไทยรักไทยเมื่อที่ครั้งที่ คุณทักษิณชินวัตร
ฮะ
เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรก
ครับ
แล้วก็เป็นปีแรกเลยนะครับ
ฮะ
ก็ทำบันทึกความเข้าใจ ทำข้อตกลงเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถ้าเป็นคริสตศักราชก็คือ สองพันหนึ่ง หรือ สองพันหนึ่ง
ฮะ
ตามสากลเนี่ยนะครับ ทีนี้ ใน ในช่วงที่รัฐบาลเศรษฐา เมื่อที่เข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ๆ ผู้คนก็ยังไม่ทันตั้งตัวพ่อก็ยัง ติดตามความเคลื่อนไหวการ ฟอร์มรัฐบาล คณะรัฐมนตรีมันจะเป็นไปอย่างไรมันติดขัด
ครับ
ในเชิงข้อกฎหมาย แล้วก็ความเป็นไปได้ในการที่จะรวมตัวรวมกลุ่มแล้วก็เกิดการยอมรับอะไรต่างๆเนี่ย จนผลที่สุดก็เกิดการ
ฮะ
ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็ไม่เป็นไปตาม ที่มีความตั้งใจกันไว้ในครั้งแรกนะ
ครับ
แล้วก็พอข้ามขั้วเสร็จมาก็มีนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาก็ผ่านกระบวนการทางสภา แล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็เข้าใจว่าไม่ไม่ ไม่เท่าไรอ่ะนะอาจจะเดือนหรือสองเดือนแรก
ฮะ
มันก็ได้ยินคำคำนี้แล้วว่า จะต้อง มีการ พูดคุยกับทางกัมพูชา หากทางอาณาเขต ดินแดน มีปัญหา เราก็ไม่พูดถึงแขวนไว้ก่อน
ครับ
เราจะไปพูดถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
อืม
ทางธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ก็หมายถึงว่า ปัญหาหลักๆจะไม่พูดถึงเอาเรื่องผลประโยชน์ไปก่อน
ครับ อืม
แต่มันพูดอย่างนั้นมัน มันมันจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อ อาณาเขตยังมีปัญหาอยู่แล้วจะไปตกลง
ครับ
ภายใต้อาณาเขตดินแดนยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็จะไปตกลงแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของก๊าซธรรมชาติน้ำมันใต้ทะเลอะไรต่างๆมันจะเป็นไปได้อย่างไรฟังแล้วมันไม่ มันไม่มีหลัก ความเป็นเหตุเป็นผลหรือหรือตรรกะนะครับ
ครับ
เอ่อก็เราพูดกันง่ายๆเช่นว่า บ้านเรากับเพื่อนบ้านอยู่ติดกันเนี่ย แล้วก็รั้วบ้านหรือว่ามันไม่มีรั้วบ้านหรือแนวเขตยังไม่เป็นที่ตกลงกัน ฝ่ายเอเพื่อนบ้านเขาก็ ก็บอกเขาเนี่ยสนามบ้านของเราเนี่ยที่จริงมันต้องเป็นของเขานะเขาสามารถใช้ได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วในขณะเดียวกัน เราจะไม่พูดคุยเลยว่าอ้าวไอ้นี่ก็เป็นสนามบ้านของเราเราเราไม่ตกลงเรื่องนั้นกันแล้วเราจะไปคุยเรื่องอื่นต่อไปเนี่ยเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องมันเป็นไปได้อย่างไร
อืม ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
และในครั้งนี้เนี่ย เมื่อพอเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี แล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นมาโดยมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะเราคงจำได้ว่าตอนที่
อ่า
คุณทักษิณ ได้ ผ่าน ช่วงเวลาของการพระราชทานลดโทษใช่ไหมฮะ
แสดงวิ อ่าครับ แต่มีการไปแสดงวิสัยทัศน์
ส่วนว่า ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็ อาจจะโดย โดยความงุนงงสงสัยของผู้คนต่างๆในเรื่องเอ๊ะ
อ่า
จำคุกถูกต้องหรือไม่อะไรต่างๆเราไม่ไปพูดถึงนะ
อ่า ครับ
พอเขากลับมาที่บ้านพักของเขา ก็มาอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่า ถ้าจำไม่ผิดก็อย่างรู้สึกเราคุยกันนะวันรุ่งขึ้นหรือหรือวันถัดมาหลังๆเนี่ย
อ่า ครับ
ทาง คุณเซน
อ่า
ซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะนะ
ก็มาเยี่ยมคุณทักษิณ อ่า
อ่าเข้ามาเยี่ยมทันทีเลยไปเช้าเย็นกลับ
ครับ อ่า
อันนี้เพื่อกระชับ ความสัมพันธ์ยืนยันในความเหนียวแน่นในข้อตกลงในอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าในช่วงที่ คุณเซนเป็นนายกรัฐมนตรีใน ในช่วงนั้นของเราก็มีนายกรัฐมนตรีของเราชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ่าครับ
และตอนนั้นคุณทักษิณชินวัตรนั้น ระเหตุไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
นะฮะ จะมอนเตนิโกจะเป็นดูไบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วตอนนั้นเขา ได้รับการแต่งตั้งจากคุณเซนให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะฮะ
อ่าครับที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ ของกัมพูชา
ใช่ ใช่ของกัมพูชา
อ่า
แล้ว ตนเองเป็นคนไทย
ครับ
และเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ ของทางฝั่งกัมพูชา แล้วตนเองก็รู้ ข้อมูลทางเศรษฐกิจรู้จุดแข็งจุดอ่อนของประเทศไทยเยอะแยะไปหมด
ครับ
แม้กระทั่งตอนทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนั้นตนเองก็เป็นทำขึ้นในสมัยตนเองซึ่งมีคุณสุรเกียรติเสถียรไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผมเคยสนทนาพูดคุยกับ อาจารย์ โสพลสุภาพงศ์นะครับ
อ่าครับอาจารย์โสพล
ท่านเองเนี่ยท่านเคยเป็นที่ปรึกษา
อดีตผู้บริหารบางจาก
อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนหนุ่มแน่นนะฮะในช่วงนั้น
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรอบรู้มีความเชี่ยวชาญ ในด้าน เศรษฐกิจในเรื่องวิทยาศาสตร์ในเรื่องวิศวกรรมศาสตร์เรื่องพลังงาน แล้วก็รอบรู้ในหลายๆมิติ ก็ยังกล่าวถึงว่าในสมัยนั้นได้เจรจา ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่รับรู้แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องที่ว่า พูดคุยกับทางมาเลเซียนะฮะกว่าจะพูดคุยกันได้เนี่ย
อ่าครับ
สิบกว่าปีนะฮะ
อืม
ถึงจะตกลงกันได้ว่าให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะทางทะเลอะไรต่างๆ
ครับ อ่า
และเข้าใจว่าไม่ได้มี เอ็ม โอ ยู อะไรนะฮะเป็นการพูดคุยปกติใช้เวลาสิบกว่าปี
ครับ
แต่สำหรับ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ สองห้าสี่สี่ ที่กล่าวถึงเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใช้เวลาเพียง สี่สิบ กว่าวัน เอ็ม โอ ยู ก็คลอดออกมาเลยนะฮะ
ครับ
เป็นลายลักษณ์อักษรนะ แล้วมันก็มีความย้อนแย้งนะครับ เอ็ม โอ ยู ก็คือบันทึกความเข้าใจ
อ่า
แต่ว่าสาระเวลาเขียน ในนั้น เขียนว่าสัญญาฉบับนี้อ้าว
ครับ
บันทึกความเข้าใจ มันไม่ใช่สัญญาแต่ว่าในนั้นก็จะระบุสัญญาฉบับนี้อย่างโน้นอย่างนี้มีข้อตกลงมีอะไรกันอย่างนี้ แล้วก็มีการแนบท้าย เรื่องแผนที่อะไรต่างๆแล้วก็พูดในลักษณะว่ามันเป็นสนธิสัญญา
ครับ
นี่แหละครับสร้างความกังขา สร้างความ งุนงง งงงวยสำหรับ ผู้ที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันเป็นประโยชน์ ต่อใคร ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวมหรือไม่
ครับ
หรือเป็นประโยชน์ต่อใคร มันไอ้เรื่องนี้ยังไม่มีการ นำมาพูดคุยมาอะไรกันชัดๆเลยนะครับก็มีแต่ว่าได้คนนั้นได้ไปอ่านมาบันทึกความเข้าใจมีประเด็นข้อโน้นข้อนี้อะไรต่างๆที่จริงเรื่องนี้เนี่ย
ครับ อ่า
ถ้าไม่ต้องการสร้างความสับสน ก็ให้คนไทย มีความรู้มีความเข้าใจเนี่ยทำไมรัฐบาล ไม่ ไม่แถลง
อ่าครับ
ไม่นำเสนอ ภาพของ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันคืออะไรกันแน่
อืมครับ
แล้วมันมี มันมีรายละเอียดมีประเด็นอะไรต่างๆ มันก็เรียกเรียกว่ายังไงล่ะครับ มันเป็น ข้อมูลที่ยากจะเข้าถึง ในขณะเดียวกันรัฐบาล
ฮะครับ
ก็ไม่นำเอา เอ็ม โอ ยู มาพูดคุยให้กับประชาชน เข้าใจ ไม่ได้แถลงผ่านรายการวิทยุไม่ได้แถลงผ่านรายการโทรทัศน์ อย่างน้อยก็สรุปคร่าวๆย่อๆหน่อยก็ยังดีว่าเออมันคืออะไรอย่างไรประเด็นมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรยังไง
ฮะ
แต่อย่าลืมนะครับในในแนบท้าย ของ เอ็ม โอ ยู ที่กล่าวถึงเนี่ย กัมพูชาเขาลากเส้นสมมุติ เขาแนบแผนที่ของเขาอ่ะปีสองห้าหนึ่งห้า
อ่าครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งห้าครับ
ลากจาก หลักเขตที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ลากผ่าเข้ามากลางอ่าวไทย
อ่า
จนมาผ่ากลางเกาะกูด
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไง
อืม
แล้วถ้าเราจะพูดถึงในเชิงมิติประวัติศาสตร์นะครับ ประเทศไทยเราในช่วง กรุงธนบุรีต่อเนื่องกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับ
อาณาเขตเรานี่มีเกือบ ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ ถ้าไปดูข้อมูลในประวัติศาสตร์เนี่ย
ฮะ ครับ
ทางทะเลเราไปถึงแหลมยวนเลยนะครับ
ฮะครับ
แล้วแผ่นดินเราเนี่ยตั้งแต่ ตอนบนของประเทศไปถึงสิบสอง ปันนา แล้วก็ทางฝั่งพม่ามะลิ ทวาย ตะนาวศรีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วฝั่งตอนบน ทางลาวเราก็ไปถึงหลวงพระบางไปถึง อะไรต่อมีอะไรทางเขมรเราก็ยังไปถึง
ครับ
วัดตะบองเสียมราชศรีโสพล แต่ที่มาพูดถึงว่า ฝรั่งเศสเข้ามาทำ แผนที่เมื่อปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ฮะ
ก็เป็นคนมาบอกว่า เนี่ยไอ้ตรง ตรงถ้าคืนวัดตะบองเสมราชศรีโสพล ให้ทางเขมรไป แล้วเขาก็จะคืน
ครับ
จันทบุรีตราด รวมถึงไอ้
ฮะ
ประจันคีรีเขตเกาะกงนู่นนี่นั่น
ครับ
ไอ้เกาะกูดนั้นยังอยู่เข้ามาภายในอ่าวไทยด้วยซ้ำไป
ฮะ
อาจารย์โสพลสุภาพงศ์บอกเลยนะครับว่า เราโดนฝรั่งเศสปล้นมาแล้วสิบห้าครั้ง ปล้นที่ดินปล้นดินแดน
ครับ
อังกฤษก็ปล้น นะฮะ
ฮะ
ข้างล่างมาเลเซียอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วจู่ๆไอ้ประเทศเหล่านี้จะมา มีอำนาจมาชี้ว่าของเราอยู่ตรงไหน
อืม
อาณาเขตอะไรยังไงเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงไปตอนกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์มันล่วงมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองปีนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ร้อยอะไรร้อยปีสิบเจ็ดปีอะไรที่เขาอ้างกันน่ะ ก็ประวัติศาสตร์ดินแดนเราไปถึงนู่นอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นมิติประวัติศาสตร์เราประวัติศาสตร์เราก็ไม่เคยมีการพูดถึงกันเลย
ฮะครับ ฮะ ฮะ อืม
แล้วถ้าเราจะมาพูดตรงประเด็นก็คือว่า ประโยชน์เอาเป็นว่าเวลาเราเราจะพูดถึงอะไรเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจว่าใครได้ใครเสีย
ครับ ฮะ
ประเทศไทยได้อะไรเสียอะไร
ครับฮะ
กัมพูชาได้อะไรเสียอะไร
ครับ
กัมพูชาก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะฮะ
ฮะ
ถ้าตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ย
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความเป็นมาของ
ได้ทั้งผล
เอ็ม โอ ยู ที่ว่ามามันก็ไม่ถูกต้อง ก็มันเป็นเอ็ม
ครับ
โอ ยู แต่ในข้อความในนั้นไประบุว่าสัญญาฉบับนี้ อย่างง้นอย่างนี้อะไรต่างๆมันก็ย้อนแย้ง
ฮะ
และที่สำคัญ
อืม
มันก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการทางรัฐสภาของเรานะฮะ
ครับ
มันต้องผ่านรัฐสภาก่อนได้รับไฟเขียวก่อน
อันนี้แหละน่าสนใจ ครับ
นะฮะแล้วยิ่งรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คราวที่แล้วเราก็ได้คุยกันเชิญชวนท่านผู้ฟังไปอ่านกัน
ครับ
ว่าใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันขัดแย้งกับ รัฐธรรมนูญ
ธรรมนูญปีหกศูนย์
มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะฮะ
ครับ อืม
กฎหมายไทยอ่ะ ก็ส่วนสากลเราก็ทำตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
กัมพูชาเขาไม่ได้เข้าสู่ กฎหมายระหว่างประเทศ ในโลกนี้มีสองประเทศที่ไม่เข้าก็คือสหรัฐอเมริกากับกัมพูชา
อ่า ครับ
ถ้าเขาเข้าเขาก็จะมาอ้างแบบหมาป่ากับลูกแกะไม่ได้
ฮะครับผมฮะ
นะฮะฉะนั้นเองเนี่ยรัฐบาลจะอยู่รอดแค่ไหน
ครับ
มันอยู่ที่ว่าผลงานของรัฐบาล มันแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจได้ไหมแต่ถ้าแบบไปอ้างว่าโอ้มันมี
ครับฮะ
น้ำมันมีพลังงาน มูลค่าสิบล้านล้านบาทหรืออะไรยังไงเนี่ยแล้วเราเสียอธิปไตย
ครับ
สูญเสีย มรดก ของชาติของลูกหลานไทยไปให้กับต่างชาติแล้วบอกว่าจะมาแก้ปัญหาปากท้องแล้วยังจะมีไอ้เรื่องของ
ครับ อืม
บ่อนการพนันมีการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มันมีผลกระทบต่อความ
ครับ
เอ่อเรื่องของป่าอนุรักษ์ต่างๆป่าแล้วก็เหลือน้อยแล้ว
ครับ
มันมันลำบากเหมือนกันนะครับถ้าประชาชนตื่นรู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีอะไรเกิดขึ้นมาครับคุณสุปันนะ
ครับ ครับอาจารย์ครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้คำถามว่า เราจะไว้วางใจให้รัฐบาล นะครับทำงาน ต่อไปหรือไม่เนี่ยดูเหมือนว่ามันเริ่มจะมีคำถามนะครับในส่วนของคนในชาตินะครับเริ่มหนาหูขึ้นอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเห็นประเด็นเห็นมุมมองอะไรบางอย่าง ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่คลางแคลงสงสัยของประชาชนต่อความไว้วางใจให้รัฐบาลนี้ทำงานขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ผู้ฟังครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าคุยกับคุณศักดิ์ชัยพุทธิพักษ์ว่าด้วยบทบาทของสื่อมวลชน ในความ ทำหน้าที่สื่อและความมั่นคงในวิชาชีพกับคุณศักดิ์ชัยพุทธิพักษ์ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ